เฮ้ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอม ว่างตั้งหลายวันขำอะไรเนี่ยเฮีย
ธงน่ารักอะเวลาพูดอะไรก็ตลกไปหมดเลย
ฮ่า ขำเหรอ
เหมือนตุ๊ดเลยอะ
ก็บอกว่ามันว่างตั้งหลายวันเรามาทำอะไรกันดี หางานอดิเรกทำดีกว่าไหม
เออเป็นความคิดที่ดีเพราะว่าโชดเพิ่งคิดอยู่เลยว่าโชดอะอยากจะเปิดร้านขายเสื้อผ้ามือสองเพราะช่วงเสื้อผ้าที่บ้านโชดเยอะมาก
ความคิดเด็กๆความคิดเด็กๆ
มากไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเสื้อผ้ามือสอง
นี่ แล้วเดี๋ยวนี้คนก็ฮิตซื้อกันจะตายเพราะว่าเสื้อผ้ามือสองเนี่ยถูก
ขายที่ไหน
โอ๊ยที่ไหนก็ได้หาง่ายจะตายหรือ้ไม่ถ้าหาที่ไม่ได้ก็แบกกระดินขายมันไปเลย
โอ ย มันต้องเลือกของสถานที่ดีๆจะมาขายของอย่างนี้มันจะไปขายที่ไหนก็ได้ได้ยังไงเล่า
ใช่ มันต้องดูเกรดคนว่าเราจะไปขายเกรดคนที่ไหนแล้วเสื้อผ้าเรามันเหมาะกับเขาหรือเปล่า
ถูก
สุดท้ายก็ต้องไปเช่าที่เขาขายของมือสอง
อืม
ต้องจ่ายค่าเช่าที่อีกทำ
นี่
ใช่
อะไรที่มันคิดว่าเฮ้อทำอยู่ในบ้านนี้ได้สิ
ใช
ถูก่จะมาขายแถวๆนี้ได้ไหม
ก็แบหน้าบ้านไม่ได้หรือไง
ไม่ได้
ขายของมือสองที่บ้านใครก็จะมาซื้อ
ใช่แล้วคนใน
เดี๋ยวเฮียกุยก็มาซื้อกางเกงในแกไปใส่เล่นหรอก
หนูจะไม่เสร็จนี่และที่สำคัญนะเสื้อผ้าพี่นุมันใช้ไม่ได้มันเป็นรูหมด
อีกอย่างคนในหมู่บ้านนี้ไฮโซจะตายโอ้โหแม่ค้าขายส้มตำนี่เพชรเต็มมือไปหมดเลยเห็นไหมใครจะมาซื้อเสื้อผ้า
อะ
ไม่ผ่าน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 
มือสอง เออไม่เอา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 
เพชรเนี่ยเยอะมาก
อืม
แล้วทำไมสมมุติว่าถ้าคิดกันได้แค่นี้ไม่ได้
พี่นุ้ยอยากเปิดอะไร
โอ้ยอย่าต้องให้ถึงพี่เลยพี่เนี่ย ความฝันจริงๆนะ อยากเปิดร้านข้าวต้ม
โอ
โอ้
โอ้นี่
้ยนึกว่าจะดีอ่ะ
เดี๋ยวความฝันเหรอ
คิดครั้งนี้คือ
ร้านข้าวต้มนี่ขอโทษนะกินได้แต่เฉพาะตอนเช้ากลางวันไม่กินแล้วก็กินตอนรอบดึก
ถูกต้อง
แล้วกลางวันเอาเวลาไปทำอะไรไม่ทราบคะ
เดี๋ยวใครห้ามกินข้าวต้มกลาง
ฮะ
มันสากลนิยมเข้าใจไหม
วัน
ใช
เขาไม่มีกินกันหร่อกเขาต้มกลางวันอ่ะ
เออ
เราก็ทำให้
โอ้
common sense น่ะ
มันบูมเราทำให้มันบูมขึ้นมาคนที่แม่บ้านอยู่บ้านอย่างเงี้ย
มีไหมคนแบบว่าเลิกงานพักเที่ยงลงมาเฮ้ยกินข้าวกลางวันไปกินข้าวต้มดีกว่าไม่มี
เออ
ไม่มี
พี่ไม่ม
ไม่เราขายตามหมู่บ้านขอโทษแม่บ้านเขาก็ทำข้าวต้มเป็นมันยากตรงไหนฮะเอา
ี
ใช่
ข้าวใส่น้ำซุปจบ
โอ้โหเอาที่เป็นแบบว่าคนอื่นเขาก็แบบกินกันง่าย
นี่พี่ว่ากิจการของพี่ดีกว่าไม่มีอะไรต้องลงทุนมากมาย
ๆอะไรอ่ะ
อาบน้ำสุนัขรับเลี้ยงสุนัขรอบหมู่บ้านเรามีสุนัขที่เขาเลี้ยงกี่ตัวทุกวันนี้ทุกคนอาบน้ำเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นการอาบน้ำให้หมานี่มันไม่ได้ยากอะไรถูกไหม
รู้ค่ะว่าพอเอาหมามาเนี่ยเดี๋ยวมันก็มากัดเฟอร์นิเจอร์เล่นวุ่นวายในทำสวนพี่นุ
เดี๋ยว ยอมเหรอ
ถูก
พังอีก
ไหนจะขนมันอีกขนมันมาปลิวปลิวว่อนอีก
เดี๋ยวพี่เนตรก็บ่นอีกชัวร์ป้าบเลยอัน
โอ
ยอมเหรอ้
นี้
ไม่ต้องเถียงเลย
แล้วพี่เนตรก็ต้องมาคอยนั่งกวาดขนหมงขนหมาทำความสะอาดหน้าบ้านอีกโอ้โห
ไม่ ใช่
เดี๋ยวก็เรื่องนั้นนุกับธงก็ช่วยกันทำความสะอาด
นั่นไง
นั่นไง
เดี๋ยวพี่
ว่ะ
อันนี้แหละอันนี้แหละปัญหาหลัก
เนี่ยจะคอยดูการเงิน น้องโชติก็เป็นคนคอยหาแขกรอบหมู่บ้านเราเอ๊ะทำงานเป็น
เดี๋ยว
อ่ะ
ทีม
ไม่ดีอ่ะ
เนี่ยขอให้บอกบ้าง
อ่ะ
คือตัวนุเองเนี่ย อาบน้ำครั้งสุดท้ายวันไหนนุยังไม่รู้เลย
โอ๊ยแล้วครั้งสุดท้ายวันไหนเนี่ย
แล้วนุจะไปอาบน้ำให้หมาได้ยังไง อันนี้น่าจะประมาณ 5 วัน
เหม็นเปรี้ยวมาก
โอ้โห
5 วันกินที่5 วัน
นี่คงเป็นกับเขาด้วยปะเนี่ย
ไม่ได้อาบแล้ว
นี่จำกลิ่นไม่ได้เนี่ยนี่กลิ่นที่ 5 วันไง
ไม่ได้อาบแล้วเหม็น
อาบมันแล้วไง
อาบแล้ว อ
เอาเป็นว่า
ีคนอุ้ย
ไม่ work หรอกไม่ work อ่ะอาบน้ำหมาไม่ work
อ่ะแล้วธงอ่ะธงอยากเปิดร้านอะไร
โอ้โหร้านนี้สากลนิยมทุกๆคนต้องทำแน่ๆร้านกาแฟ
โอ้โหร้านกาแฟ
พอเลยร้านกาแฟนี่กว่าจะต้องซื้อกว่าจะหาสูตรกว่าจะบา
มันจะดีตรงไหนเนี่ย
ทำไม
ร้าน
ริสต้ากว่าจะ
จะไม่ดี
ก็นั่นดิ
นู่นกว่าจะนี่มันต้อง
ร้านกาแฟเนี่ยมันง่ายจะตาย
จริงๆแล้วเนี่ยเสื้อผ้า
ซื้อ
ต้นทุน
มือสอง
เข้าใจปะ
ก็ง่าย
นะคือมัน
แต่
ทำ
แบบนี้แล้ว
ว่าหมา
ก็ง่าย
ก็ทำได้เลย
ที่ต้องทำอะไรไม่
เรามีเขาตั้งหลาย
ไม่
ต้อง
คน
จำเป็นเลยที่จะต้อง
ซื้อเลยข้าวมีอะไร
อ้าว
ไปหา
น้ำ
ไม่เสือก
ที่เช่า
มีอะไร
เห็นป่ะ
ที่นู่นที่นี่คือมันก็เปิดหน้า
ชาบูก็ทำของเรามา
หน้าบ้านร้านของฉันก็ได้ร้านกาแฟง่ายจะตาย
บ้านได้เลยอะแล้วจะให้มาเปิดร้านกาแฟทำ
ข้าวต้ม
สรุปว่าร้านกาแฟ
เปิดกาแฟนี่อีกเสื้อผ้า
ดีป่ะ
นี่
นี่
กาแฟ
ก็จะ
ก็ไปออก
ดีกว่า
บอกให้นะว่าร้าน
ข้างบนเสร็จปุ๊บ
บอกว่าร้าน
หมามัน
มันก็ลงมาได้เลย
กาแฟดีกว่า
อะไร
ธงอย่ามาผ่านได้ปะ
ร้านกาแฟ
นี่
เขา
ดีกว่า
จะบอกว่า
บอกว่านี่ไงร้าน
ร้านกาแฟ
ของนี่
ต้มกุ้ย
ขายเสื้อผ้ามือสองอะธงทำไมธงไม่
ดูภาพดีๆนะกาแฟ
ร้าน
เชื่อโชดเลยอะ
นะ
ชา ปะปา
หนูไปไหนมาคะเนี่ย
ไปตลาดครับไปตลาดไปซื้อกับข้าววันนี้นุจะทำกับข้าวให้เนตรกินเอง
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ใช่แล้ว
แต่หนูทำกับข้าวเป็นเหรอ
ไม่อยากจะคุย ปะ นุอ่านเล่มนี้มา2 วันแล้วตอนนี้เรียกว่าเป็นระดับเอ็กซ์เพรส เรียกว่าอาหารชาววังนี่อย่าให้เซฟเดี๋ยวนุจัดการเองรออยู่นี้นั่งอยู่เฉยๆนั่งอ่านหนังสือเล่นคอมไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้กินอาหารเย็นชาววังนี่
ดีจังเลยเดี๋ยวเนตจะรอนะคะ แน่ มีสามีดีนี่มีชัยไปกว่าครึ่งจริงๆ อ่ะ
อ่า นี่ คือ อันไหนคือช้อนโต๊ะอ่ะ
เอา ช้อนโต๊ะก็อันนี้ไงคะเนี่ยอันซ้ายมือของหนูอ่ะ
อ๋อนี่ช้อนโต๊ะเหรอ
อืม
อันนี้ช้อนเก้าอี้ใช่ไหม
<laughs> ตลกแหม ทำเล่นมุกเล่นมุก
สบายเดี๋ยวจัดการเอง
หนู หนู หนูทำอะไรอ่ะ
ปลามันดิ้นอยู่
อุ้ย
ปลากัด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 
หนู ไหวไหมเนี่ยหนู
จัดการได้ ปลามันสดมากเลยปลาตลาดนี่มันสุดๆจริงเลย โอ้
ได้แน่นะคะ
สบาย
หนู เสียงอะไรอ่ะ
เสียง อ๋อ นุต้มน้ำไว้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เฮ้ยหนู
นุจัดการได้
เดี๋ยวแล้วปลาล่ะ
เอาปลา จะรู้จัดการได้นั่งก่อนนั่งให้สบายกินดูขนม
หนู โดนอะไรอ่ะ
น้ำร้อนลวก
หนูให้แน่ช่วยดีกว่านะ
โอ้ไม่เลยหยุดเลยหยุดโอ้ นั่งเฉยๆเลยนี่นั่งเฉยๆเดี๋ยววันนี้เนี่ยนุจัดการเองเฮ้ยไม่เชื่อมือนุเหรอนี่นุ พ่อครัวชาววังระดับชาววังอ่านมาแล้ว2 วัน เดี๋ยวนุจัดการเอง
กลิ่นอะไรอ่ะ กลิ่นอะไรมัน ควันอะไรอะหนู
โอ้โห
ทำอะไรไว้อะ
หนูทำผัดผักหนูทำปลาทอด
ไม่ใช่
ทำไก่ ไก่หนูอยู่ในไมโครเวฟไก่เดี๋ยวหยุดอยู่กับที่อยู่กับที่นั่งเลยไว้ใจพ่อครัวนี่พ่อครัวชาววังนี่ชาววังเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห โอ้โหน้ำ โอ้โหน้ำอยู่น้ำ เอาน้ำมาเร็ว
นี่เราไป
เดี๋ยว แน่ใจเย็นแน่ใจเย็นเดี๋ยวหนูจัดการเอง พ่อครัววันนี้นั่งเฉยๆนั่งเฉยๆกินข้าวรอกินข้าว
หนูเป็นอะไรบ้าง
ลูกเป็นพ่อครัวชาววัง กับข้าวเสร็จหมดแล้ว แต่เน่ละ กินคนเดียวนะ
โน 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 อย่าเพิ่งตายดิโน โน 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 ตื่น
KuRakChakSork ของเธอ